สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกคนนะคะ วันนี้ยุก็มีโอกาสมาทำคลิปอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่ไม่ค่อยได้ทำคลิปมานานเนาะ วันนี้ก็คงจะเป็นคลิปอาหารเหมือนเดิมนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะวันนี้ แต่ว่าวันนี้เป็นสูตรพิเศษที่ยุอยากจะให้ทุกคนได้ลองทำนะคะ เป็นสูตรหมูทอดนะ เป็นสูตรหมูทอดที่ยุชอบทำที่นี่นะคะ แล้วก็ทำบ่อยนะคะ แล้วก็เคยทำขายด้วยนะคะ ถ้ามีคนสั่งเนี่ยก็จะทำขายนะคะ ถ้าเกิดมีฝรั่งสั่งก็จะทำขายตามออเดอร์เลยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ก็มาแชร์สูตรหมูทอดนะคะ ในสูตรนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะเอาไปเป็นอาชีพได้นะคะ เดี๋ยวลองดูนะคะว่าสูตรจะง่ายหรือว่ายากนะคะ ยุแนะนำว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆหาวัตถุดิบอย่างที่ยุมีวันนี้ไม่ได้นะคะ ก็สามารถที่จะดัดแปลงได้เดี๋ยวยุจะแนะนำอีกทีนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ยุตั้งกระทะนะคะ วันนี้ยุใช้เป็นเตาไฟฟ้านะ แล้วก็จะใส่เจ้าตัวไอ้เนี่ยค่ะ พริกไทยดำลงไป 2 ช้อนโต๊ะนะ เนี่ย2 ช้อน 2 ช้อนเนี้ย ใส่ลงไปเลย 2 ช้อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ยุจะเปิดไฟเบาๆ เปิดไฟช้าๆ ใช้สปีดอยู่ที่ประมาณ 5 เนาะ ไม่ต้องแรงมากนะคะ แล้วก็ยุก็จะมีพริกไทยดำแล้วใช่ไหม ยุก็จะใช้พริกไทยขาวนะคะ นี่พริกไทยขาวก็ประมาณเนี่ยค่ะ 24 กรัมเนาะ เดี๋ยวเพื่อนๆคอย ถ้าเกิดใครไม่มีพริกไทยเม็ดแบบนี้ก็ใช้เป็นพริกไทยป่นได้นะคะ อันนี้ก็ใส่ลงไปทั้งถุงเลยนะคะ ใส่ลงไป เราจะคั่วนะคะ เราจะคั่ว 3 อย่าง 4 อย่างก่อนนะ หลังจากนั้นก็จะเป็นงาขาวนะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็นงาขาว เป็นงาขาวยุจะใส่ลงไปประมาณ 2 ช้อนนะคะ 2 ช้อนพูนๆแบบนี้เลยเห็นไหม นี่แบบนี้ อุ้ย 6 6 6 2 ช้อนนะคะ จริงๆแล้วอยากจะใส่ 3 นะ แต่ว่าเอาแค่ 2 ดีก่อนเนาะ เอา 2 ดีก่อนนะคะ เพราะวันนี้ยุใช้หมูหมักประมาณอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบกิโลครึ่งเนาะ เกือบเกือบ2 กิโลอ่ะ เราก็จะคั่วนะคะ คั่วเจ้าส่วนนี้ ใช้ไฟเบาๆ ไม่ต้องเร่งไฟนะคะ เพื่อที่จะให้เจ้างาแล้วก็เจ้าพริกไทยดำแล้วก็พริกไทยขาวนะคะ ให้มันมีกลิ่นหอมนะคะ ตอนนี้นะคะพริกไทยดำพริกไทยขาวนะคะ แล้วก็งานะ ก็ส่งกลิ่นหอมขึ้นมาแล้วนะคะ ก็จากนั้นยูก็จะใส่เป็น ผงเม็ดผักชีคั่วป่นนะคะ นี่จะใส่ไป1ช้อนนะคะ ประมาณ1ช้อนครึ่งอ่ะ1ช้อนครึ่งนะคะ อันนี้เราซื้อมาเป็นแบบเป็นกล่องสำเร็จเนาะ ที่เขามีขายที่สวีเดนนะคะ นี่ก็ประมาณ1ช้อนครึ่งนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะคะ เนี่ยมันจะเขียนไว้แบบนี้ ซื้อติดบ้านไว้เลยนะ ทำได้หลายเมนู แล้วก็ยุก็จะคั่วนะคะ คั่วให้4อย่างนี้ให้มันเข้ากัน ใช้ไฟอ่อนๆอย่างที่บอกนะคะ ถ้าเกิดเราใช้ไฟแรงเนี่ยมันก็จะไหม้นะ มันก็จะไหม้ คั่วให้เขา มีกลิ่นหอม แล้วจากนั้นนะคะ ยุก็จะนำไปตำนะคะ ถ้าใครมีเครื่องบดจะบดก็ได้เร็วดีนะคะ แต่ยุจะใช้ตำเอา ตำให้ละเอียดเลยนะคะ แล้วก็พักไว้นะคะ นี่3อย่างนี้นะคะ 3อย่าง4อย่างเนาะ มีอะไรบ้างก็จะมี1เม็ดพริกไทยดำ 2พริกไทยขาว 3งาขาว 4เมล็ดผักชีคั่วป่นนะคะ ถ้าใครที่ไม่มีเม็ดผักชีคั่วป่นก็สามารถที่จะ ตัดออกไปได้เลยนะคะ แล้วก็เวลานั้นก็ไปตำรากผักชี ใส่แทนตอนที่เราหมักนะคะ อันนั้นทดแทนได้นะคะ ถ้าใครไม่มีงาตัดงาออก แต่มันก็จะไม่ได้รสชาติอย่างที่ยุทธทำวันนี้นะคะ ก็ลองทำดู กลิ่นหอมมากเลยตัวนี้ กลิ่นหอมมากๆ นี่ดูนี่ จากนั้นนะคะ ยุก็จะซื้อหมูที่จะเป็นสลับเนื้อนะคะ เป็น3ชั้นก็ได้นะ ส่วนไหนก็ได้ที่เพื่อนๆชอบนะคะ ยุจะหั่นเป็นชิ้นหนาๆแบบนี้นะคะ ก็หนาประมาณนี้ อันนี้เนี่ยหั่นไว้รอแล้ว แล้วก็ มีส่วนที่เป็น อันนั้นกระดูกอ่อนติดมาด้วยนะคะ หรือใครจะเป็น3ชั้น เป็นหมูสันคออะไรก็แล้วแต่ แล้วเอาที่ตามความชอบเลยนะคะ สามารถเปลี่ยนเป็นเนื้อไก่ได้นะคะ สูตรนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ ยูก็จะใส่เจ้าตัวที่เราคั่วเมื่อกี้นี้นะคะ นี่นะ ตำเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครไม่สะดวกที่จะตำก็มีเครื่องปั่นก็ปั่นได้เลยนะ แต่ยูคิดว่าการตำเนี่ยทำให้มันมีกลิ่นหอมนะคะ ที่ตำเมื่อกี้นะ เราไม่ได้ใส่หมดนะ เราเอาแค่ประมาณ2ช้อน แค่2ช้อนพอนะคะ ที่เหลือเราเอาไปหมักไก่ก็ได้ หรือว่าจะเอาเก็บไว้ในตู้เย็นก็ได้ หรือว่าจะเก็บไว้ในที่แห้งก็ได้นะคะ ใส่กระปุกปิดฝาให้แน่นนะคะ นี่เราใช้แค่นี้นะคะ จากนั้นนะคะ นี่เป็นผงหอม ซื้อมาใหม่เลยในวันนี้ ไอ้ขวดเก่านี่หมดไปแล้ว วันนี้ซื้อขวดใหม่มาเลย ฉลองขวดใหม่นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยหาไอ้ผงหอมไม่ได้นะ ก็ไม่ต้องใช้นะคะ เอาแกะไม่ออก แกะไม่ออก แกะไม่ออก เดี๋ยวพี่น้องขอแกะแป๊บนึงนะคะ แกะแล้วนะเห็นไหม จะเป็นแบบนี้ อันนี้ซื้อที่ซูเปอร์มาร์เก็ตที่สวีเดนนะคะ ผงหอมถ้ามีใส่ ถ้าไม่มีไม่ต้องใส่ แต่มันก็จะไม่รสชาติเหมือนที่ยุทำนะ ยุจะใส่ไปที่ประมาณ1ช้อนนะคะ นี่1ช้อนพูนๆเลยนะ เห็นไหม1ช้อนพูนๆนะคะ นี่ ใส่ลงไปเลย จากนั้นนะคะก็จะเป็นผงกระเทียมนะคะ ผงกระเทียม ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีผงกระเทียมนะคะ ก็ใช้เป็นกระเทียมไทยกระเทียมจีนตำสับ เอามาคลุกเคล้ากันได้นะคะ นี่ค่ะ ยูก็จะใส่ไปอีกประมาณ1ช้อนนะคะ นี่สูตรนี้นะคะ ง่ายๆ ไม่ยากนะ จากนั้นก็จะเป็นน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายก็กะเอานะ กะเอาไม่ต้องเยอะมาก แค่นิดเดียวนะ แค่นิดเดียว แล้วก็จะมี เกลือ ยุใช้เกลือเป็นเกลือฮิมาลัยนะคะ ถ้าหาแบบฮิมาลัยไม่ได้ก็ใช้เกลือธรรมดานะคะ ถ้าไม่มีเกลือก็ใช้น้ำปลา ถ้าไม่มีน้ำปลาก็ไม่ต้องใส่ละกัน นี่ค่ะเป็นเกลือ นี่ใส่แค่ประมาณครึ่งช้อนนะคะ ใส่ลงไปเลย เราไม่ใส่เยอะนะ เพราะว่าเราเดี๋ยวจะมี สูตรอื่นอย่างอื่นด้วยเนาะที่เราผสม จากนั้นเราก็จะเพิ่มสีสันด้วยเป็นพริกนี่ค่ะ เป็นปาปริก้าเนาะ เป็นปาปริก้า นี่แบบนี้ เห็นไหม ใส่แค่เพิ่มสีนิดเดียว นิดนึง แค่ประมาณนี้ แค่นี้พอนะคะ โอเค จากนั้นยูก็จะ เป็นของเหลวนะคะ ของเหลวในวันนี้ที่ยูใช้ ก็จะมีซีอิ๊ว ซอสถั่วเหลืองใช่ปะซอสถั่วเหลือง ฝาเขียว นี่ค่ะ ซอสถั่วเหลืองฝาเขียวประมาณ 1 2นะคะ ซอสถั่วเหลืองฝาเขียวนะคะ2ช้อนนะคะ พูดช้าๆเนาะเพื่อนๆก็จะได้จำได้นะคะ แล้วก็จากนั้นนะคะก็จะเป็น ซอสหอยนางรม ยี่ห้ออะไรก็ได้ แต่ยุใช้เป็นยี่ห้อมิกเชฟนะคะ ใส่ลงไปนะคะนี่1ช้อนนะคะ 2ช้อนนะคะ ซอสหอยนางรมนะคะ ใส่ลงไป2ช้อนค่ะ 2ช้อนนะ เสร็จแล้ว จากนั้นนะคะก็จะเป็นซีอิ๊วขาวนะ เป็นซีอิ๊วขาวยี่ห้ออะไรก็ได้ที่เพื่อนๆมีที่บ้าน อาจจะได้สูตรที่อร่อยกว่าที่ยุทำนะคะ นี่อันนี้ยุก็ใช้เป็นซีอิ๊วขาวของ มิกเชฟเหมือนกันเนาะขวดเล็ก ซื้อติดบ้านไว้เลย อร่อย1นะคะ แล้วก็2นะคะ ซอสไม่ใช่สิซีอิ๊วขาว2ช้อนนะคะ น้ำมันหอย2ช้อนซีอิ๊วขาว2ช้อนนะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะ จากนั้นนะคะยุก็จะใส่ของเหลวอีกชนิดหนึ่ง นั่นก็คือนมข้นหวาน ใส่ทำไมเนาะนั่นสิใส่ทำไมนะ นี่ค่ะใส่ลงไป เพิ่มความหวานนะคะ แบบนี้เลยเพิ่มความหวานความนุ่ม ใครไม่ชอบก็ใส่นิดเดียว ใครที่ไม่ชอบหวานนะใส่นิดเดียว ใครที่ชอบหวานก็ใส่เยอะหน่อยนะคะ ค่ะจากนั้นนะคะยุก็ใส่ เจ้าตัว น้ำมันพืชนะคะ น้ำมันพืชใส่ลงไปเพื่อความนุ่มนะคะ ถ้าใครมีน้ำมันงานะคะ นี่ถ้าใครมีน้ำมันงาใส่น้ำมันงาลงไปนิดหน่อย เพิ่มความหอมนะคะ เหยาะลงไปเลยน้ำมันงานะอันนี้น้ำมันงานะ ไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะเพราะว่างาที่เราคั่วไปแล้วเนี่ยเราใส่แล้วจากนั้นเราก็ทำการหมักค่ะหมักคลุกเคล้า หมักคลุกเคล้านะคะ หมักไปเลยให้ทั่วเลย อันนี้เราไม่ได้ใส่ผงชูรสเลยนะไม่ได้ใส่รสดีเลยนะคะ เราจะหมักไปแบบนี้ ให้เครื่องทุกอย่างเนี่ยมันเข้าไปในตัว เนื้อหมูนะคะ ขยำขยำให้มันแบบเละๆเลย ให้เจ้าตัวพวกเครื่องปรุงทุกอย่างเนี่ยให้มันเคลือบกับเนื้อหมูเลยนะคะ กดแรงนิดนึงนะคะ ยุจะหมักแบบนี้นะคะ ทำแบบนี้ประมาณ5นาทีถึง10นาทีนะ ทำไปเรื่อยๆ หอมมากหอมอะไรนะ เม็ดผักชีพริกไทย ที่เราคั่วงาเนี่ย หอมมากเลยพี่น้อง หมักลงไป อันนี้ก็จะไม่ค่อยหวานเท่าไหร่นะ ก็ความหวานที่อย่างเมื่อกี้เลยเอาแค่นั้นแหละ ไม่เพิ่มแล้วนะถ้าสูตรนี้นะ นี่ โอเค เดี๋ยวยุขอเวลาหมักนิดนึงนะคะ ใช้เวลาแป๊บนึงก็หมักได้ ประมาณ 5 นาทีเนาะ ที่ขยำขยำแล้วก็นวดนวดให้มันเข้ากันนะคะ จากนั้นเนี่ย ตอนนี้ก็เป็นการใส่แป้งนะคะ วันนี้ยุใช้แป้งมันนะ แป้งมันหรือแป้งข้าวโพดก็ได้นะคะ ใส่ลงไปประมาณ 2 ช้อนนะคะ 2 ช้อน แล้วก็เป็นแป้งทอดกรอบ แป้งทอดกรอบยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ที่มีที่บ้านนะคะ เป็นโกกิอะไรก็ได้เราใส่ลงไปประมาณ 2 ช้อนนะคะ 2 ช้อนก่อนนะคะ วันนี้ อันนี้เป็นการหมักครั้งแรกนะคะ เราใช้แค่นี้นะคะ เราจะหมักข้ามคืนเลยนะคะ สูตรนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทำขายนะ ก็สามารถที่จะหมักประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง หรือไม่ก็3 ชั่วโมงอะไรประมาณนี้ ก่อนที่เราจะไปทอดขายนะ เดี๋ยววิธีการทอดเนี่ยมันมีอีกวิธีหนึ่ง คือมันจะแยกจากตรงนี้นะคะ อันนี้เราจะหมักไว้เป็นขั้นตอนการหมักข้ามคืนนะคะ เราจะยังไม่ใส่แป้งเยอะนะคะ เราแค่มันพอเคลือบๆเนื้อหมู หอมมากเลยพี่น้อง หอมหอม เราสามารถที่จะเอาไปเป็นอาชีพได้นะ สูตรนี้นะ ก็เอาไปทำเป็นข้าวเหนียวหมูทอดเนาะ ขายตอนเช้าหน้าโรงเรียน หน้าโรงงาน หน้าที่ทำงานหน่วยราชการหน่วยอะไรหลายๆหลายๆที่ที่ไปคนทำงานเยอะๆหรือไม่ก็ตามซุปเปอร์มาร์เก็ต ขายตรงไหนก็ได้ที่มีคนนะ ยิ่งถ้าเกิดว่าสูตรเราอร่อยเนี่ยนะ เราสามารถที่จะ ต่อยอดได้อีกหลายเมนูเลยนะคะ สามารถเอาสูตรนี้ไปทำกับไก่ทำกับเนื้อได้ ไปปรับสูตรเอาเลยพี่น้อง ถ้าใครจะหมักหมูเป็น3 กิโล 2 กิโล 5 กิโล 10 กิโลก็ไปเพิ่มสูตรเอานะ นี่มันจะนุ่มๆแบบนี้เลย เห็นไหม นุ่มแบบนี้เลย ยูชอบเอาไปกินที่ทำงานเนาะ เป็นข้าวเหนียวหมูปิ้งอะไรเงี้ย ข้าวเหนียวหมูทอด ข้าวหมูทอดอะไรเงี้ย เวลาเราทอดขายแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ นี่ค่ะ จากนั้นนะคะ พอเสร็จจากขั้นตอนนี้นะคะ ยูก็จะเอาไปใส่ถุงพลาสติกเป็นซิปล็อก นะคะ หรือว่าจะหาเป็นภาชนะที่มีฝาปิดก็ได้นะ แล้วก็จะเอาไปแช่ในตู้เย็นประมาณ 1 คืนค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาดูกันนะคะ ว่าพรุ่งนี้ละขั้นตอนการทอดจะเป็นยังไง โอเค เดี๋ยวยุใส่ถุงให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ใส่ถุงใส่ถุง ไล่ลมออก ไม่ให้มันมีลมนะ แล้วก็นี่ค่ะล็อกเลยปิดถุงให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็นำไปแช่ในช่องธรรมดานะคะ ใช้เวลา1คืนนะ หรือว่าจะเป็นลังน้ำแข็งก็ได้นะ หมักข้ามคืนไปเลยนะคะ ถ้าอยากจะให้อร่อยเนาะ อย่างที่บอกนะเพิ่มสูตรเอาเองนะคะ ถ้าเกิดเป็นไก่5กิโล3กิโล10กิโลก็เพิ่มสูตรเอาเองนะคะ อันนี้เป็นสูตรคร่าวๆที่ยุทำให้ดูนะคะ ว่ายุใส่อะไรบ้างนะคะ นี่เราก็จะไปแช่ในตู้เย็นกันแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะมาทอดกันนะคะ ถ้ามันผ่านไป1คืนแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆมาคอยดูนะคะ ว่าทอดแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะ
ที่เรา
หมักหมูไว้เมื่อวานนะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือ ข้ามไป1คืนแล้วนะคะ เราก็จะเอาหมูออกมาทอด แต่วันนี้เนี่ยยุก็จะทอดไม่หมดนะ เพราะว่ายุจะ ทอดทยอยทอดเอา แล้วก็ไอ้ที่เหลือยุก็จะซีลแพ็คนะคะ เอาเขาเรียกอะไรนะ เอามา คลุกกับแป้งอะไรให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เอาไปตัดเป็นท่อนๆ แล้วก็ซีลถุงสุญญากาศนะคะ แล้วก็เอาไปเก็บไว้ในช่องแข็งนะคะ พอเราจะทานใน โอกาสต่อไปเราก็เอาออกมานะคะ เอาออกมาละลายน้ำแข็ง แล้วก็เอามาทอดได้เลยนะคะ วันนี้เนี่ยยุจะลองทอดดูนะคะ เพราะว่า เราจะกินไม่เยอะเนาะ เพราะเกิดเราทอดเยอะเราก็กินไม่หมดใช่ไหมโอเค วันนี้นะคะเราจะผสมแป้งนะคะ มีแป้งอะไรบ้าง ก็จะมีแป้งมันนะคะ มีแป้งมันหรือไม่ก็ใช้แป้งเป็นแป้งข้าวโพดก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีแป้งทอดกรอบนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้เนี่ย เราก็ใช้ยี่ห้อนี้นะคะ เพื่อนๆมียี่ห้ออะไรที่บ้าน ก็ใช้ได้เลยนะคะ ยุจะใช้เป็น แป้งมันนะคะ แป้งมัน1ช้อน 2ช้อน เดี๋ยวเราต้องกะดูนะคะว่าแป้งเรามันจะพอดีกับเนื้อหมูไหม นี่เราใส่ไปก่อนนะคะ เป็นแป้ง1ช้อน 2ช้อน 3ช้อนนะคะ ถ้าใครไม่ชอบแป้งหนาก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ แต่ได้ยุคจะชอบแบบหนานิดนึงนะคะ ยุคก็จะใช้เป็นน้ำเย็น ใช้น้ำเย็นจัดนะคะ ใช้น้ำเย็นจัดเลย ผสมแป้งก่อน อันนี้ไม่ต้องปรุงแล้วนะคะ ไม่ต้องปรุง ไม่ต้องใส่พริกไทย ไม่ต้องใส่อะไรแล้ว เพราะว่าคิดว่าแป้งเนี่ยเขามีรสชาติของเขาอยู่แล้วนะคะ ก็ผสมให้มันแข็งๆนะ อย่าให้มันเหลวเกินนะ แล้วก็อย่าให้มันแข็งเกินไปเนาะ ให้มันพอดีพอดี ถ้าใครจะใส่โซดาก็ได้นะ โซดาที่เรากินกับเบียร์กับเหล้าเนี่ย มันก็จะเพิ่มความกรอบ แล้วก็จะคนให้มันเข้ากันก่อนนะคะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็จะใส่หมูลงไป แล้วก็เลือกหมูชิ้นสวยๆนะคะ วันนี้ เอาหมูชิ้นสวยๆมาทอด หมูที่เราหมักไว้เนี่ยเราสามารถที่จะเอาไปฟรีซได้ เอาไปฟรีซใส่ถุงสุญญากาศแล้วก็แช่แข็งได้นะคะพี่น้อง แล้วเวลาเราจะเอามากินเนาะ แล้วก็ออกมานะคะ แต่ยุจะหมักแป้งก่อนนะ หมักแป้งให้ได้ที่เลย เพราะว่าบางทีฝรั่งซื้อไปเนี่ยคือเขาก็ไม่ต้องไปผสมแป้งแล้วนะคะ เพราะว่าเราผสมให้เรียบร้อย เอาแค่นี้ก่อนนะวันนี้ นี่ก็คลุกเคล้า ถ้าใครมีนมสด ให้ใส่นมสดไปด้วยนะ แต่ไม่ต้องใส่เยอะ เขาก็จะคลุกเคล้ากันแบบนี้ ที่ใส่แป้งมันลงไปผสมนะคะ เพราะว่าจะเวลาทอดเนี่ย แป้งมันก็ได้เกาะกับ เนื้อหมูนะคะ อันนี้ทอดกินคนเดียวเนาะ ทอดกินคนเดียวก็จะทอดไม่เยอะนะคะ หมักไว้เลย นี่เรารอน้ำมันร้อนนะ ยุตั้งน้ำมันไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำมันต้องรอให้กระทะร้อนก่อนนะ ถ้าเกิดกระทะไม่ร้อนเนี่ยมันจะติดก้นกระทะนะคะ หรือถ้าเกิดใครมีกระทะที่เป็นเทฟลอนก็สบายนิดหนึ่ง แต่ถ้าเกิดใครมีกระทะธรรมดาเนี่ย ก็ต้องรอให้น้ำมันร้อนก่อน ก็จะได้ประมาณนี้ โอเค
นี้นะคะน้ำมันก็
เดี๋ยวเราไปดูวิธีทอดกันได้แล้วนะคะ
ใช้นะคะ
เราก็จะ ทอดเอาหมูลงไปทอดนะคะ มันทอดแล้วก็คลุกๆมันก่อน คลุกๆมันซะ มือจับก็ได้นะ แล้วก็ลงทอดเลยนะคะ ตอนแรกก็ยังไม่ต้องไปพลิกมันนะ ปล่อยให้มัน ให้แป้งกับ หมูมันสุกนิดนึง ให้มันเซ็ตตัวนิดนึง เราค่อยกลับมันนะคะ ทอดไปจนกว่ามันแป้งมันจะเป็นสีเหลืองทองนะ ให้มันกรอบเลยอะ ชิ้นเล็กๆ นี่ เราใช้ไฟอยู่ที่ระดับ 6 นะ ไฟปานกลางนะคะ ถ้าเกิดว่ามันใกล้สุกเนี่ยเราค่อยๆเร่งไฟไล่น้ำมันอีกครั้งหนึ่งจับตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ
แป้งนะคะ
เห็นไหม แป้งเขาก็จะเกาะกับเนื้อนะคะ อย่างที่บอกนะคะ ถ้าเกิดใครที่ไม่ชอบแป้งหนาขนาดนี้นะคะ ก็สามารถลดปริมาณแป้งลงได้นะคะ แต่อันนี้ยุก็จะทอดแบบหนาๆนิดนึงเนาะ ให้มันจับกัน มันก็จะฟูๆนะคะ ทอดอันนี้ต้องใจเย็นๆนะคะ จะทอดให้สุกด้านใดด้านหนึ่ง แล้วก็กลับอีกด้านหนึ่งก็ได้นะ ให้ด้านหนึ่งมันเซ็ตตัวก่อนนะคะ แล้วค่อยกลับมัน เพราะตอนนี้เนี่ยเห็นไหมว่าแป้งมันยังไม่จับตัวนะ แป้งยังไม่เซ็ตตัวทางด้านนี้นะคะ เกิดแป้งเซ็ตตัวด้านหนึ่งแล้ว แล้วก็เราก็กลับอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้เห็นไหมอันนี้สุกแล้วเห็นไหมกลับแล้ว นี่ก็กลับได้แล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็สุกแล้วนะคะ คิดว่าน่าจะสุกแล้วนะนี่แป้งกรอบแข็งเลยนะคะ ก็จะตักนะคะไปพักไว้ในตะแกรงให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ เราจะลองหั่นหมูดูนะคะ นี่ น่ากินมากเลย เดี๋ยวเรารอให้มันเย็นสนิทเนาะ แล้วมันก็จะกรอบกว่านี้นะคะ น่ากินมาก ค่ะ อันนี้นะคะที่ยุลดแป้งลงนะ ลดแป้งลงแล้วมันก็จะเป็นสีแบบนี้นะคะ แล้วก็ แป้งก็จะไม่หนาเกินไปนะคะ ทอดให้กรอบๆเลย ให้แป้งมันกรอบเลยนะ พลิกกลับไปกลับมานะคะ อันนี้น่าจะสุกแล้วเนาะนี่ สีก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวจะทอดอีกนิดหนึ่งนะคะ นี่สามารถที่จะทอดไว้แล้วก็หั่นไว้นะคะ ใส่ถุงแล้วก็ซีลถุงสุญญากาศเอาไว้อุ่นกินที่เวลาเราต้องการได้นะคะ แล้วก็ทำทีเดียวเนาะทอดเยอะๆก็ได้ เพราะเวลาเราประหยัดเวลาเวลาเรา ไม่รู้จะกินอะไรแล้วก็เอาออกมาอุ่นเอาออกมาทอดได้อีกเหมือนเดิมนะคะ ถ้าอยากให้กรอบกว่าเดิมก็ เอามาทอดอีกครั้งหนึ่ง มันก็จะกรอบแล้วค่ะ หมูทอดกรอบนะคะ วันนี้นะคะยุก็จัดจานนะคะ แล้วก็ทานกับข้าวเหนียวนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะทานกับข้าวเหนียวก็ได้ แล้วก็ข้าวสวยก็ได้นะคะ หรือว่าใครจะเอาไปเป็นจิ้มน้ำจิ้มแจ่วก็ได้นะคะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จานนี้นะคะก็จะกินวันนี้นะคะ แล้วก็ที่เหลือยุก็จะแพ็คเป็นอาหารกลางวันในสัปดาห์ต่อไปเนาะ แล้วก็วันนี้นะคะยุก็ต้องลาทุกคนไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ กดติดตามนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเมนูต่อไปนะคะ สูตรนี้ทำกินทำขายได้เลยค่ะ บ๊ายบาย พบกันใหม่ค่ะ